ปวดหัวไหมคะวันนี้
ปวดหัวมากเลยค่ะคือไทก้าไม่สบายเป็นหวัดก็เลยไม่ได้มาเราก็เอ้ยเรารอดแล้ววันนี้คงไม่ต้องมีเรื่องปวดหัวสรุป
เออ เออ ได้ลูกคนอื่นมาแทน
ลูกพี่เบนโอ้โหตั้งแต่นั่งนั่งปีนป่ายเอาโทรศัพท์ไปเล่นคนถูอยู่ไม่สุขเลยค่ะ
เออ หรือว่า สองหน่อนั้นเขาจะรู้งานเพราะว่าก่อนนี้พี่เบนก็แบบว่าเอออยากจะดองไว้ก่อนเออ
อยากจะดอง เมื่อกี้ถามปางว่าไทก้าอยู่โรงเรียนเป็นไงบอกว่าเขาดื้อมากเลยเขาเปลี่ยนแฟนตลอดเลยเขาทิ้งหนู
เอ้า
ไปคบกับกุลแบบหืม
เออเออ
<laughs> เป็นเรื่องเป็นราวเลย
เป็นเรื่องเป็นราว
อ่ะความเป็นแม่เรา
เออ
ค่ะ
ยังไงพอเห็นอย่างนี้ลูกเรา
เลิศ
<laughs> ฮอตเนาะถ้าก้าวเขาฮอตเนาะ
เอออยู่โรงเรียนถ้าแสดงว่าเขาคุยกับสาวๆก็อ่ะเขาเริ่มปรับตัวได้แหละเริ่มคุยกับมีแบบ
เออ เออ
relationship กับคนอื่นแล้วไม่ได้แบบ
อืม
เงียบๆอะไรเงี้ย
แต่ว่าเขาก็เป็นตัวท็อปของโรงเรียนอยู่เนาะ
ก็ไม่รู้สิ
<laughs> สาวๆถึงขั้นแบบพูดถึงขนาดนี้
สาวๆพูดถึง
เออ
อ่ะพอได้ยินอย่างนี้
สาวแย่งตัว
ความเป็นแม่ภูมิใจไหมลูกชายฮอต
ก็ดีค่ะ
เออ
ดีค่ะ happy ค่ะ
เออหายเหนื่อยไหมหรือว่าเหนื่อยกว่าเดิมครับพอโตขึ้นเนี่ย
โหคนเหนื่อยมาก
อืม
คือแบบบอกกับตัวเองว่าฉันจะเป็นแม่ที่ใจดีฉันจะเป็นแม่ที่แบบคุมอารมณ์ตัวเองได้
อ่า
แต่ปีแตกทุกวันเดี๋ยวนี้
เออ
ปีแตกทุกวันจริงๆแล้วก็แบบเหมือนจะเป็นไบโพล่า
เออเออ
โอ้พอปีแตกเสร็จก็อ่ะบอกรักกันกอดกันอ่ะเดี๋ยวมามีจะไม่ดูนะวันหลังไทก้าก็อย่าดื้อนะ
อ่า ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง
ครับ ปีดอีกไทก้าก็แบบ
<laughs> มันเพราะอะไรคะนิวเคลียร์เพราะว่าลูกเขาด้วยความแบบความซนของเขาหรือว่ายังไง
ด้วยวัยเขาด้วยล่ะค่ะใช่ด้วยแบบวัยแล้วแบบสมมติเราบอกขวาเขาก็อยากจะแบบลองของไง
อืม อ่าอ่าต่อ
ไปซ้ายอะไรอย่างเงี้ย
ต่อต้านต่อ
มีแนว
ต่อ
ต้าน
กบฏมีแนวกบฏ
ต้าน คือแบบต้องให้แม่นับ1 2 3
อ่า
หลังๆนับแล้วก็ไม่กลัวด้วยนะก็แบบไม่ไม่ไม่อะไรอย่างเงี้ยก็
เออ แสดงว่าไม้ตายแล้วก็เอาไม่อยู่ใช่ไหม
โหตอนนี้ไม่รู้จะไม้ไหนเลยอะ
เออ
อ๋อ
เออเสียใจ
เป็นนิวก็เป็นคือเสียใจที่ว่าแบบ เพราะอะไรอะเราคุมตัวเองไม่ได้หรอหรือลูกเรามัน ดื้อมากจริงๆแล้วสิ่งที่เราทำอะมันถูกไหม
เออ เออ
เราหรือเราทำให้เขากลัวเราไหมหรือคือไม่รู้อะไรถูกอะไรผิดอะค่ะใช่แต่ก็พอมาเจอแม่เบ้นก็ถามแม่เบ้นปีแตกมั้งไหมเป็นปกตินิวปกติอันนี้คือปกติอ๋อปกติใช่ไหมโอเค
อืม อืม เป็นเหมือนกัน <laughs> เออแสดงว่าก่อนอันนี้นิวก็คือเหมือน panic กับอาการแบบเราเป็นไบโพล่าปะวะเดี๋ยวลูกเราก็ดีกับลูกเดี๋ยวเราก็ดุลูกอะไรเงี้ย
เราไม่รู้ว่าบางทีเราดุเขาเกินไปไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
แต่เรามีวิธีกำราบลูกไหมแบบว่าวิธีแบบให้ลูกแบบหยุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องก็หยุด
เออ อืม
มันเริ่มใช้ไม่ได้ผลแล้วอะ
เออ
พอแบบเข้าเมื่อก่อนกลัวเข้ามุมใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็ไม่กลัวแหละก็แบบอ่ะฉันก็เดินไปนั่ง
อ่า อ่า เออ
ก็นั่งเล่นไปของมันรอหมดเวลาอะไรเงี้ยโอ๊ย
ชิล รอเวลาเออ
รอหมดเวลา
รอหมดเวลา
<laughs>
ดูเขารู้ทันเราใช่ไหม
อะไรนะคะ มีบ้าง
อืม
แบบถ้าตีจะพ่อเขา
อ่าอ่า
นิวจะไม่ค่อยตีจะแบบมีเสียงดังดุ
อ่า
แล้วก็เข้ามุม
อย่างเวลาเราแบบต้องทำโทษลูกอะไรเงี้ยต้องอธิบายด้วยไหมนิว
อธิบายตลอด
เออเขาฟังไหม
ใช่ แล้วก็นานมากนะกว่าจะทำโทษคือแบบนับ1
อ่า
ถึง 3ประมาณ10กว่ารอบอะมันมีจะนับ1
เออ
ถึง 3นะ1 2อ่ะได้ก็อ่ะมันมีจะนับ1
เออ
ถึง 3นะคือแบบก็พยายามยื้อเวลาให้นานที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
แสดงว่าเราต้องปรับตัวไปกับลูก
ใช่
ตลอด
ปรับอารมณ์เราเนี่ยแหละคือแบบบางทีต้องทางธรรมเลยนะ
อืม อืม
คือสมมุติส่งลูกเสร็จปีแตกบนรถเสร็จขึ้นรถปุ๊บเปิดเลยค่ะพอดแคสต์ปล่อยวางธรรมะหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ตัวเองแบบสงบจิตสงบใจอะไรอย่างเงี้ย
ธรรมะ เออแสดงว่าใช้ธรรมะช่วยในการแบบประคองอารมณ์เรา
ช่วยนิดนึงใช่ต้องขั้นนั้นจริงๆไม่งั้นเราจะรู้สึกแบบ มันเครียดอ่ะโอ้
อืม
แล้วยิ่งโตยิ่งกินยากอีก
อ่าตอนนี้ปัญหาหลักๆของไทก้านอกจากความสนแล้วมีอะไรอีกคะที่ทำคุณแม่ปวดหัว
เรื่องกินค่ะกินยาก
เออ คือเลือกกินเขาไม่ยอมกินอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่เรื่องข้าวเรื่องอะไรเงี้ยจะแบบกินยากมากไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนวางอะไรก็กินเดี๋ยวนี้เลือกเยอะมากบางทีเลือกแล้วนะจ๊ะทำมาแล้วไม่กิน
เออ อ่า อ่า อ่า
อยู่ๆก็เปลี่ยนใจอย่างเงี้ยแบบ
เราต้องมีวิธีไหมอะเพื่อแบบไม่ให้แบบน้องแบบเอาแต่ใจเกินไปอะไรอย่างเงี้ยพี่นิว
เฮ้ยก็พยายามนะคะเปิดทุกนังตำราแบบปรึกษาทุกคนทุกคนก็แบบเดี๋ยวมันก็จะผ่านไป
เออ เอ
<laughs> เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปจ้ะตามวัย
อ มีหมอไหมคือถามถามหมอเด็กหมออะไรอย่างงี้ไหมว่าเราจะรับมือยังไง
ก็มีเรื่องกินยากอะเขาก็บอกมาแต่บางทีเราเอามาใช้กับลูกเราอะไม่ได้ไง
อืมเออ เด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันอีกอืม
nature แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย
เออเห็นเขา
ใช่ ก็มีน้ำตาไหลบ้าง
อืม อืม
ก็เขาก็ว่าปกติ
เออ
คือเวลามีปัญหาบางทีนิวชอบโพสในแบบ เฟซบุ๊กของนิวที่มีแม่ๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะว่าเอ้ยเป็นเหมือนกันไหมทุกคนก็จะมาให้กำลังใจว่าเอ้ยเป็นเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็จะรู้สึกว่าเอ้ยไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะที่เจอกับภาวะนี้เหตุการณ์แบบนี้ทุกคนยังผ่านไปได้เราก็ต้องผ่านไปได้อ่ะ
อ่า เออ เออแต่ว่าก็ยากใช่ไหมสำหรับเราในเรียกว่ามัน advance ขึ้นเรื่อย
ใช่ advance ขึ้นเรื่อยๆเลยนะ ไหนบอกว่ายิ่งโตจะง่ายก็แบบไม่ใช่อ่ะยิ่งโตยิ่งยาก
ๆเออ
นี่แค่เริ่ม
อ่ะ
เออ
ต้นเออเดี๋ยว
เนี่ย
แต่เห็นลูกชายเหมือนยิ่งโตก็ยิ่งห่วงคุณแม่นะคะ
อืม
โอ้โหเดี๋ยวนี้นะแค่เปิดไหล่ก็ไม่ได้แล้วว่า
ไล่ไปเปลี่ยนเสื้อเหรอ
ห่วงเราเหรอ
ไม่รู้ว่าห่วงหรือยั่วโมโห
เออ
บางทีใส่ชุดสีดำก็บอกว่าชุดมันแบบสีมันดำมันไม่สวยทำไมหมามีไม่ใส่ชุดที่มันแบบสีสัน colorful หน่อย
อ่า
ไล่ให้ไปเปลี่ยนอย่างเงี้ยไม่งั้นไทก้าจะไม่ลงไปข้างล่างถ้าหมามีไม่เปลี่ยนชุดสีสัน
เออ อุ้ย กลายเป็นเราถูกลูกคุมแล้วนะตอนเนี้ย
หลังๆเริ่มไม่ยอมแล้วไม่งั้นเดี๋ยวจะใส่อะไรไม่ได้เลยนะ
เออ
ไม่ได้เลย
แล้วเราแต่งตัวออกไปข้างนอกไปกับเพื่อนหรืออะไรเงี้ยก็ต้องหลบไทก้าหรือยังไงฮะถ้าสมมติ
ใช่บางทีก็ต้องหลบหรือบางทีก็ใส่เสื้อคลุมก่อนแล้วพอถึงรถก็ค่อยถอดเหมือนแบบเหมือนมีพ่อ
อืม แล้วไปถอดข้างนอก เออ <laughs> แต่ว่าตอนนี้มันกลับ
<laughs> คือไม่อยากมีปัญหากับนางไงไม่อยากทะเลาะกับนาง
เออแต่ว่าตอนนี้ position มันกลับกันแล้วกลายเป็นลูกคุมเรา
ใช่ ใช่แล้วอีพ่อมันนะคะคุณเพชรจ้านะคะก็
เออ
ส่งเสริมไงเวลาลูกบอกโป๊พ่อก็เอาละใช่เนี่ยเห็นไหมมันโป๊เนี่ยไม่สวยเลยเนาะ
อาจจะเสริมให้ เออ
เอากลายเป็นเรา
เออ
ไทก้าคิดถูกโดน
โดนลุมเหรออย่างเงี้ย
เออ
ลุมอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่สนใจ
เออพ่อก็คืออวยเชียร์ลูกเต็มที่
จะใส่ โอ้ยชูเต็มที
ต้องขอไหมนี่คืออย่างแบบวันนี้แม่ขอหน่อยนะแม่เป็นงานหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าก็ต้องใช้ระบบแอบเอา
่ ก็แอบหรือบางทีก็เนียนๆแบบเบี่ยงเบนความสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ให้เขาโฟกัสกับชุดเรามาก
อ๋อ
อืม
เออ
ถึงขั้นไปเปลี่ยนชุดไหมคะ
มีล่าสุดเมื่อวานเลยเปลี่ยนไป 4ชุด
อ่า โห
กว่าจะออกจากบ้านได้อะเหรอ
ให้ถูกใจ
กว่านางจะยอมลงมาข้างล่างแล้วกินข้าวต้องเปลี่ยน4ชุดเพื่อที่ลูกจะกินข้าวเราก็แบบ โอเคฉันจะลองตามใจลูกนะฉันจะไม่ปีดวันนี้บอกแต่นะฉันจะไม่ปีด
เออ เออ
ไล่แม่ไปเปลี่ยนสีชุด
<laughs> ซึ่งเราก็ไม่ได้ไปไหนถูกไหมแค่ลงไปกินข้าวเฉยๆ
ไม่ได้ไปไหนจ้ะแค่เรามากินข้าว
เออชุดในบ้านนี่ก็ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ชุดอยู่บ้านก็ต้องห้ามโป๊ห้ามขาสั้นเกินไปห้ามใส่เดี่ยวเสื้อกล้ามบางทีเราก็อยากใส่เสื้อกล้ามอยู่บ้านอ่ะ
เออ อ่า เออชิวๆ
ไม่ได้เห็นแขน
เออ อ่า
คอลึกไม่ได้
เขามี
ครอปก็ไม่ได้
ไม่ได้อีก
ไม่ได้อีก
เขามีไปเปิดตู้แม่ไหมเปิดดูเลยเหรออุ๊ยชุดนี้ชุดนี้ไม่ให้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ มีแต่เลือกให้บางทีมันไม่ใส่ชุดนี้
อ๋อ
มีใส่ชุดนี้อะไรเงี้ย ยิ่งกว่า
เออเรียกว่าใคร
งง
เราว่าใครสอนหรือว่าเขาเป็นเอง
เป็นเองค่ะ
อืม
เขาเป็นเองและตัวเขาก็ไม่ใส่ถ้าสังเกตเขาจะไม่ใส่เสื้อยืดเลยเขาจะใส่แขนยาวตลอดชุดนอนตลอดเขาไม่ชอบ
อืม อ่า
ให้คน
เปิด
โชว์เนื้อหนังมังส
เห็น เนื้อหนั
โชว์เนื้อ
า
ง
หนัง
อย่างถ้าชุดไหนแบบเอ้ยเริ่มเอวลอยแล้วเอ้ยไทก้าเสื้อเอวลอยแล้วจะดึงดึงแล้วก็เปลี่ยนแบบไม่เอาอะมีผ้าไปเปลี่ยนหน่อยไม่อยากให้ใครเห็นเนื้อหนัง
เออ อ๋อเออ
ดูเป็น feel ผู้ชายเนาะ
ไม่รู้เป็นอะไร ไม่รู้เขาเหมือนกันเขาเป็นอะไร
อย่างนี้ก็เปิดโอกาสให้คุณแม่ไม่ได้เลยสิถ้าสมมติว่าจะว่าดูเขาห่วงมากขนาดเนี้ย
ห่วงค่ะห่วง
ถ้าวันหนึ่งคุณแม่แบบจะมีแบบหนุ่มเข้ามาหรืออะไรเงี้ยน่าจะยากแล้วแหละดูทรง
ก็ถ้าเข้ากับเขาได้ก็ไม่นะเขาไม่แบบคือเขาก็เจอเพื่อนแม่เจอเพื่อนพ่อตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
นิวว่าเขาก็ปรับตัวได้
อ่ะ ลา
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ